เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่ผม Fiw TV และนี่คือช่วงแนะนำแอปนะครับผมก็วันนี้มีแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Stickit นะครับมาแนะนำกันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันใช้ในการตัดพื้นหลังประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูหน้าตามันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวไอคอนมันเนี่ยมันจะเป็นรูปกล้องสีออกน้ำตาลเหลืองๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เข้าสู่ตัวแอป นะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ วิธีใช้ก็มันจะมีให้เราเลือกรูปนะครับ อันดับแรกที่เข้าแอปมาเนี่ย มันจะให้เราเลือกรูปนะครับ มี tag photo ให้ถ่ายเป็นอัลบั้มนะครับ เป็น search เป็นอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็ถ้าใครมีรูปอยู่แล้วก็กดมาที่อัลบั้มเลยนะฮะ แล้วก็ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบมาที่แกลเลอรี่ ผมจะเอาเพนกวินแล้วกัน นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราอยู่ประมาณ 3 ตัวนะครับ แนะนำให้ใช้ Smart Cut นะฮะ อันบนสุด ทึมนะครับ มันจะใช้ในเรื่องของแบบประมาณว่าความแตกต่างของสีอะไรประมาณนี้นะครับ ในการตัดนะฮะซึ่งสีดำจะใช้ในส่วนที่ไม่เอานะฮะ ลากใส่เลยนะครับ ตรงไหนที่ไม่เอานะฮะ แล้วก็1 2 3 4 5โอเค ซูมประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีขาวนะฮะจะใช้ในการ ตัดในส่วนที่เอานะฮะเราก็ขีดออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตรงไหนเอานะครับ หรือจุดเอาก็ได้ จุดเอามันก็ติดนะฮะ แล้วก็พยายามเก็บรายละเอียดของมันไป นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตรงไหนที่ไม่เอาเราก็ตัดใช้สีดำนะฮะในการตัดตัดออกตัดออกตัดออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เลอะเทอะ โอเค นั่นใหม่ปุ๊บ สีขาวปุ๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ แล้วแต่เราเลยนะครับมันมีวิธีการปรับขอบอยู่ก็คือเราจิ้มไปที่รูปที่เราตัดมาแล้วนะฮะแล้วก็กดมาที่สไตล์นะครับ อันนี้ แล้วก็มันจะมีวิธีปรับขอบไปต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมไม่ชอบผมจะเอาออกนะครับ โอเค ก็มันจะมีวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรากดไปตรงถังตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ผมกดกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยนะครับ จนมันจะเป็นวิธีการใส่พื้นหลังนะฮะ โดยที่มันสามารถใส่แบบสีพื้นๆธรรมดาก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สีไม่ใช่สีดิ เป็นรูปก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องกดให้มันไม่มีเส้นขึ้นมาก่อน ปกติจะอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับ จะอยู่อย่างนี้ ให้เรากดมารอบๆนอกจอนะฮะ กดให้มันหายไป นะครับ แล้วค่อยใส่นะฮะ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ กดมาที่แกลเลอรี่ ผมจะเลือกรูปต้นไม้แล้วกัน เพราะว่าโหลดมาแล้ว <coughs> โอเค นะครับ เราก็จะได้เป็นเพนกวินน้อยๆเพนกวินน้อยนะฮะ เข้ามาอยู่ในต้นไม้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะ กดบันทึกก็กดอันบนตรงนี้นะฮะ เพื่อให้บันทึกนะครับ ตรงนี้ผมทำกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ กับการ แนะนำแอปพลิเคชัน Stickit นะครับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดพื้นหลังอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าหากชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์กันด้วยนะครับซึ่งมันชื่อแอปว่า Stickit นะฮะสามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับหรือไม่ก็ดูใต้คลิปเลยนะฮะผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again goodbye สวัสดีครับ